หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาครับได้เห็นทีมป๊อปปี้ซันและทีมพี่ตุ๊กกี้พี่บูบูใน challenge ที่ สอง เขาช่องท้าให้ใช้ Upcycling กันไปแล้วนะครับซึ่งทีมป๊อปปี้ซันทำโคมไฟรวงผึ้งส่วนทีมพี่ตุ๊กกี้พี่บูบูทำกระเป๋า Upcycling ครับวันนี้ครับเราจะมาดูทีมคุณกายคุณฮารุกันบ้างจากที่เห็นบ้านพักขยะนะครับชิ้นส่วนซองผลิตภัณฑ์เหลือใช้จากการผลิตที่โรงงานเขาช่องมาแล้วทั้งหมดก็ต้องมาประชุมกันครับว่าจะทำสิ่งประดิษฐ์อะไรกันดีโดยมีคุณป้อม Eco Artist ประจำทีมคอยให้คำปรึกษาครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราไปเยี่ยมชมบ้านพักขยะมานะครับวันนี้เราจะมาดูการประชุมแผนของทีมคุณกายคุณฮารุนะครับรวมไปถึง Eco Artist คนเก่งนะครับอาจารย์ป้อมนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ป้อมครับ
อาจารย์ป้อม
ดูจากวัตถุดิบแล้วบ้านพักขยะ อาจารย์ป้อมมีไอเดียอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เอ่อจะสนใจเอาซองลามิเนตเนี่ยค่ะมาทำเป็นไม้เทียม
ไม้เทียม
ข้อดีคือนอกจากจะช่วยลดขยะแล้วเนี่ยมันยังช่วยลดการตัดไม้ทำลายป่าด้วย
นี่นะ
ซองลามิเนตเนี่ยค่ะไปผสม
อืม ครับ
กับวัสดุอื่น แล้วออกมาเป็นไม้เทียม
พออาจารย์บอกเรื่องไม้เทียมมาก็แบบโห
คือแบบว้าว
อ่า
แจ๋วเหมือนกันนะ
ถ้าเราไปซื้ออ่ะมันแพงมากเลย แล้วก็เลยคิดว่าไอเดียนี้ดีอยู่
น่าสนใจนะ
แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องมาคิดแล้วแหละว่าในทีมเราจะเอาไม้เทียมตรงเนี้ยไปทำยังไงให้เกิดมูลค่าเนาะตรงนี้เราก็ต้องประชุมกันอีกทีอะครับ
มูลค่าที่สร้างขึ้นมาแล้วแล้วมันว้าวอะค่ะ
อืม
ให้สมกับทีมกายฮารุ
ใช่ อืม
และสรุปสุดท้ายแล้วนะครับทีมคุณกายคุณฮารุอยาก upcycling ซองผลิตภัณฑ์กาแฟเขาช่องเป็นถาดอเนกประสงค์สำหรับรองเครื่องสังฆทานครับปลายทางน่าจะสดใสทีมนี้กลมกล่อมมีทั้งมันสมองมีทั้ง entertain มีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างยอดเยี่ยมมากขอให้โชคดีบูมกันหน่อยไหมรวมพลังหน่อยไหม
ของเรา
กายฮารุ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อุ่นก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับมาดูกันครับว่าทีมที่สามเนี่ยจะทำภารกิจอย่างไรบ้างสิ่งประดิษฐ์ของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับกับภารกิจเขาช่องท้าให้ใช้ Upcycling นะครับตอนนี้อยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์เขาน่าจะอยู่ใน shop กันแล้วเดี๋ยวไปคุยกับเขากันดีกว่าตามมาครับ เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในครับอยู่กับทีมนะฮะพี่กายพี่ฮารุและสมาชิกครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ป้อมพี่เคด้วยนะฮะและนี่ครับคุณเคทวชัยอริยสุทธิที่ปรึกษาด้านเทคนิคหน่วยวิจัยวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมาคอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำขั้นตอนต่างๆในการใช้เครื่องมือครับโอ้โหวันนี้มาในยูนิฟอร์มสดใสเหมือนเดิม
ครับผมมันมีแค่นี้แหละฮะชุดเดิมทุกเทปครับ
ถาม อย่างน้อยก็ซักแล้วล่ะ
ไม่ได้ซักครับแขวนแขวน
ไม่ได้ซักไม่ได้ซักด้วยนะเออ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 ไม่เป็นไร
ครับ เราเป็นประหยัดไงประหยัด
ประหยัดเยี่ยม
รักโลกแขวนเลย
ตรงกับแคมเปญของเรา
พี่ชี่นี่ดมไม่ได้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้เปรี้ยว
ภารกิจที่สองของเรา Upcycling นะครับตรงนี้มาจากบ้านพักขยะที่เราขนกันมานะครับ
คิดเอาไว้ว่าเราอยากทำแบบเป็นงานบุญนิดนึง เลยจะทำ
เพราะว่าเราสายบุญ
สังฆทาน แต่ว่าเราขาดที่รองสังฆทานอยู่ค่ะตอนนี้ก็เลยจะเอาซองกาแฟเขาช่องมาทำเป็นถาดรอง
เพราะว่าวันนี้ Eco Artist คือพี่ป้อม
อ่า
ใช่
แล้วก็มีผู้ช่วยเป็นพี่เคด้วย
ครับ
ใช่
การขายครั้งนี้มันผสมผสานกับอีเวนต์ไปด้วย
ครับ
เราอยากจะชวนคนมาทำบุญพร้อมๆกันกับเรา
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะทำแค่สิบเจ็ดชิ้นเท่านั้นครับ
สิบเจ็ดชิ้น
Limited ค่ะ limited
ครับผม
อย่าลืมนะภารกิจของเราเนี่ยวัดกันที่ใครขายได้เยอะสุดนะแล้วพอเหรอสิบเจ็ดชิ้นน่ะ
เพราะฉะนั้นครับชิ้นหนึ่งของเราจะขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น สามแสนห้าหมื่น ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะ
ไม่เหมือนที่คุยกันเอาไว้ตอนแรกอะ
ใครก็จะมาซื้อครับ
ไม่ไม่รู้เผื่อมีคนบ้าซื้อคนเดียวก็พอเลย
ชนะเลยนะ
ชนะเลย
ถือว่าตอนนี้เป็น sales sales
ใช่ครับผมถ้าซื้อภายในตอนนี้นะฮะจาก
อ่า
สามแสนห้าหมื่น เราลดลงมาทันทีเหลือชุดละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ
แหมลดใจหายเลยนะลดวูบวาบเลย
อ้าวแต่ตรงบอกไง
ครับ
ภายในตอนนี้ถึงสิบห้านาทีเท่านี้คุณต้องรีบโทรเข้ามาครับผม
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลังสิบห้านาที
หลังสิบห้านาทีมันก็จะราคาเดิมไปอีกพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวขั้นโฆษณาปุ๊บก็อีกสิบห้านาที
สี่พันกว่าบาท
อ่า
สิบเจ็ดชุดเท่านั้น
แต่บอกได้เลยว่าคุ้มมูลค่าของสังฆทานทั้งหมดทั้งมวลและของที่เรามอบให้เนี่ยนะครับผมเกินราคา
ครับ
ห้าพัน บาทแน่นอนเอออันนี้คือใช้ความสามารถของพวกเราเพื่อไปหาของนู่นนี่นั่นมาที่ราคาสูงแต่ลดราคาเข้ามาครับ
เออ ครับ โอ้โหคือ
คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่า
คือสังฆทานเนี่ยครบชุดแน่นอน
โอ้เกินเกินคำว่าครบ
แล้วจากวัสดุรีไซเคิลด้วยโอ้โหทีมนี้น่าสนใจคุณผู้ชมพิชชี่ครูขวัญพร้อมที่จะช่วยทำงานหรือยัง
ถูกต้องครับ
พร้อมแล้วค่ะสามสี่
พร้อมค่ะ
กายฮารุ
เอาละสำหรับขั้นตอนต่อไปนี่จะไม่มีฮารุไม่ได้เลยนะ
แน่นอน
ฮารุสำคัญมากเพราะเป็นคนกดปุ่มเปิดกดปุ่มเปิดเครื่องครับ
เออ ก็ต้องมีนะ
เอากดสิกดสิรออะไรล่ะ
อ่ะอ่ะถือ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 
โอ้เครื่องมันเดินได้เงียบมากฮะอาจารย์
ยังไม่เปิดผิดปุ่มผิดปุ่ม
อ๋อ อ๋อแบบนี้แล้วเราก็หย่อนเข้าไปเลย
ร่วมมือร่วมใจกันดีจริงๆครับทีมนี้ฮะนำชิ้นส่วนซองผลิตภัณฑ์กาแฟเขาช่องที่เหลือใช้จากกระบวนการผลิตในโรงงานมาใส่ลงไปด้านบนของเครื่องบดพลาสติกแล้วก็จะได้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้แหละครับ
อุ้ยเยอะมากดูดิ
ร้อนๆอุ่นๆเลย
เลยอ่ะน่าพอใจไหมคะ
น่าพอใจค่ะสวยค่ะ
สิบห้านาทีกับการกดโดยความร้อนหนึ่งร้อยสามสิบองศาอ่าลองดูมาขั้นตอนต่อไป
ซึ่งขั้นตอนก่อนที่จะเข้าเครื่องอัดพลาสติกก็ต้องนำพลาสติกชิ้นเล็กๆที่เราบดได้มาบรรจุในถุงพลาสติกให้มีน้ำหนักประมาณห้าร้อยกรัมครับแล้วนำมาวางใส่บล็อกแผ่นเหล็กขนาดสามสิบเซนติเมตรคูณสามสิบเซนติเมตรเกลี่ยให้ทั่วๆเสมอกันจากนั้นก็นำบล็อกแผ่นเหล็กอีกหนึ่งแผ่นวางประกบกันทั้งด้านบนด้านล่างขันน็อตให้แน่นแบบนี้นะครับแล้วก็นำไปใส่เครื่องอัดพลาสติกเสร็จแล้วก็มาช่วยกันโยกเครื่องอัดแบบนี้เลยครับ
หลังเราต้องตรง ใช่ไหมยกขึ้นตรงๆแล้วก็กดลงปึ๊บ
ที่รักเขามาเขาเขามาทำถาดแล้วเธอเธอเธออยู่ยิมเหรอ
ได้ไหมล็อกแขนหน่อยล็อกแขนหน่อยเออปึ๊บ อืม อืม ตอนแรกก็กะจะให้มาสอนลูกภาษาฝรั่งเศสซะหน่อยหรอก พี่ชี พี่ชี
ฮะ
เริ่มค่ะ
สูงไหมคะพี่กายสูงไหม
คุณคุณคุณกายช่วยหน่อยค่ะ
อ๋อพอดีผมเป็นผู้บริหารครับ ผมจะเออไม่ค่อยทำอะไรอย่างนี้ มือผมจะค่อนข้างนิ่มดูสิ ดูดูจากลักษณะมือแล้วไม่น่าเรียกตัวเองผู้บริหาร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กายสู้สู้พี่กาย
หลังจากนั้นก็ให้เครื่องอัดพลาสติกทำงานด้วยความร้อนต่อไปอีกสิบห้านาทีครับก็ต้องรอสักพักหนึ่งครับ
โอ้โห สิบห้านาทีผ่านไปอย่างใจจดใจจ่อ
ใช่
เสร็จแล้วค่ะแต่ว่ามันร้อนมากเลยอาจารย์บอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลงขันกันเนาะว่าใครจะเป็นคนเอาออกมาชี้พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
มันรู้นะมันรู้
มันรู้อะค่ะ
ไม่ต้องเดา บอกแล้วอุตส่าห์เป็นผู้บริหารผู้บริหาร เล่นอะไรร้อนไม่ร้อนอ่ะเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ย ร้อนร้อนร้อน
ค่อยๆนะคะ โอ้ยอุ้ยมีควันด้วยอ่ะ
วิธีการของเราคือเราต้องค่อยๆหยิบอย่างนี้
อุ้ยนี่เรา
ไปไว้ไหนอ่ะ
ระวังโดนตัว
แล้วยังไงคะ
นี่นะ แจ้งเหรออาจารย์
อ๋อวางแบบนั้น
กระเด็นนะ
มันมันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่
โอ้เนี่ยร้อน
มันคือไข่เจียว
หุยร้อนมากๆเลยคือไออะดูดิ
อืม
ขั้นตอนการทำเนี่ยเหมือนจะง่ายแต่ว่าไม่ง่ายนะ
คือหลายๆคนอาจจะ ไม่เข้าใจไงว่าทำไมแพงแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ถูกนะ ได้แล้วเนี่ยนะไม่ร้อนแล้ว
ไม่ร้อนแล้ว
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเล่นอะไรกันพวกเราเนี่ยครับเนี่ยฮะ
ชิ้นงานของเราอยู่ข้างในนี้ฮะ
จริงเหรออันนี้คือแผ่นที่ที่บอกว่าเป็นฐานสังฆทาน
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
มาดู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 นี่ต้องใช้กำลังของนักชกเทนไฟเทน ได้เวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้นับถอยหลังแล้วเปิดดูพร้อมๆกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
เก้าสิบเก้า
ไว้ไกลไปสามพอสามสองหนึ่งเปิดเลยเฮ้ย ไม่ใช่อันนี้อยู่ข้างในนี่นี่นี่
นี่
นี่
อุ้ยแล้วแข็งด้วย
แรงมาก
ซึ่งไม่ได้แข็งแรงอย่างเราสีสันสวยงามนะนี่คือฐานสังฆทานแล้วก็จะมีสังฆทานอยู่ด้านบน
ถูกสังฆทานของเราเดี๋ยวเราจะไปจัดไง
ต้องจัดด้านในด้วย
แต่แต่หนูลืม
ฮะ
คือหนูลืมหยิบมา
ตัวตัวที่จะต้องขายเนี่ย
ตัวที่จะขายคือลืมหยิบมาหมดเลย
ไม่บอกพรุ่งนี้
โอ้ได้ประเคนหลวงพี่อย่างนี้เลยครับ
คือตะกี้เนี้ยก่อนเข้ามาเนี่ยผมขับรถแล้วผมเห็นเหมือนมีร้านขายสังฆภัณฑ์อะไรอย่างนี้อยู่
ไปดูกัน
โชคดีวันนี้เอารถ
เปิดประทุน
เปิดประทุนมา
เดี๋ยวจริงนะเนี่ย
ยังยังไม่ได้เข้าเกียร์
เพิ่งเพิ่งรู้กายรัชนนท์เด็กแว้นเก่านี่
คือคือรถมันแรงไงครับเราต้องระวังมันแรงมากเปิดประทุนเป็นไงดีไหม
ดาวมาประมาณแสนห้า
ดาวอันนี้ดาวแสนห้าเลยเหรอ
ดาวแสนห้าผ่อนเดือนละสองแสนอ่ะ
โอ้โหอันนี้เรียกรถอะไรนะ
เออนี่เหรอเออมันจะเป็นรุ่นใหม่มาจากอิตาลีฮะรุ่นนี้
รุ่นอะไร
ชื่อว่าเออ
เล่นไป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 
ลักษณะมันยังไม่ได้คิดเปิดประทุนเดี๋ยวเอาเปิดประทุนนี้ไปซื้อของซื้อของกันแล้วกลับมาประดิษฐ์ที่นี่นะ
ได้
พร้อมนะ
พร้อม
ถ้าพร้อมเชิญเลยครับเชิญเลยไปเลย
นั่งดีๆเจ๊ไป
ตื่นเต้นอ่ะ
ไม่เป็นไรเราใส่หมวกกันน็อกแล้ว
อ๋อ
ใช่
ปลอดภัยแน่นอน
ใช่
หัวไม่กันหน้า
นี่นะถ้าฮารุไม่ได้ลืมเนี่ยเราไม่ต้องทำสิ่งนี้เลยนะเนี่ยป่านนี้เสร็จแล้วกลับบ้านแล้ว
สนุก
สนุกอยู่ได้ได้
ว่าเราออกมาแบบปลดปล่อยให้แบบมันสมองโล่งนะเออ
มันหนักเหลือเกินเหรอสมองเนี่ยเอาจริง
ๆ ที่ที่อื่นไม่ได้ทำเหมือนเรานะบอกไว้ก่อน
ใช่ไงก็เขาไม่ได้ลืมอ่ะ
ที่เราคุยกันเอาไว้
ได้สังฆทานต้องมีอะไรบ้าง
อันในสังฆทาน
ใช่
น้ำน้ำ
น้ำ
ใช่ค่ะ
ผ้าอาบน้ำฝน
อ่า
ค่ะ
ที่โกนหนวดที่โกนหนวด
นี่
ค่ะที่นี่
รองเท้ารองเท้าเท้าแตะรองเท้าแตะ
อ๋อนี่แว่น
ผ้าใช้ยาสมุน
ไม่ไม่ไม่ให้ไหม
จริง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 ใช้นะ
ใช้เหรอ
ใช้ แถวนี้แหละ
ต้องมีอยู่แล้ว
เหมือนจะอยู่ด้านขวานั่นไงนั่นไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาซื้อของนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะไปจัดสังฆทานครับแม่ อย่างแรกเลยคือผ้าไตรเนาะ
ค่ะ
เอาแบบนี้สองอันครับ
ได้ค่ะอ่ะพี่ชี่คนละชุด
แล้วก็นุ้ยอ่ะ
ร่มร่มเอาร่มด้วย เอาร่มสองอ่ามีโอ้โหนี่ร่มสองเอาธูปเทียนไหมธูปเทียน
ได้ค่ะได้
หนูอยากได้เป็นชุดเล็กๆเป็นเซ็ตเก๋ๆอะค่ะ
ชุดเล็กๆ เอามาไว้
เอามาวางบนผ้าไตร
แบบไหน
โอ้แบบนั้น
เฮ้ยอย่างนี้ไหม
พี่ใช่
ใช่ใช่
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับจ่ายเงินแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขายดีนะคะ
ไปค่ะไปไปไปทำบุญไปทำบุญ
เลือกซื้อเสร็จแล้วก็รีบกลับมาทำสิ่งประดิษฐ์กันต่อเลยครับ เร็วๆครับเร็วๆครับใกล้ได้ชิ้นงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ โอ้โห สุดยอดบอกเลยว่าตอนแรกคาดหวังว่าเฮ้ยน่าจะสวยออกมาสวยกว่าที่คาดเยอะ
อ่า
แล้วดูแข็งแรงดูงดงามดูแบบ
ใช่
อวดอวดนิดนึงเออ
โอ้โหพี่ป้อมครับเป็นไงครับ
เดี๋ยวระวัง
ประติมากรรมชิ้นนี้
สวย เนื่องจากถุงลามิเนตมีความเงินอยู่แล้วอะมันมีความอลูมิเนียมฟอยล์มันก็เลยทำให้แบบผสมกับทองก็
ครับ
เข้ากับชุดสังฆทานสุดๆเลยฮะดูไฮโซมาก
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นว่าเข้ายังไงลองจัดเรียงมาจัดเรียงหน่อยจัดเรียงหน่อยเออ
ได้ได้ได้เอาเลยผู้หญิงงานนี้ผู้หญิงน่าจะ work กว่า
เออให้พี่กายพักหน่อยเมื่อกี้ออกแรง
ผู้ชายเรา
เอาอันนี้เดี๋ยว
อย่างเดียวเลย
เออ
ใช่
สวยเกินที่คาดเยอะเลยนะฮะ
อ่า อยู่แล้วฮะอยู่แล้ว
แล้วอย่าลืมคุณผู้ชมอันนี้เพียงแค่ชุดเดียว
ชุดเดียว
มีทั้งหมดกี่ชุดนะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดชุด
สิบเจ็ดชุด
ครับ
ผมบอกเลยคุณผู้ชมผมได้ดูมาแล้วทั้งสามทีมแต่ละทีมไม่ธรรมดาจริงๆ
ครับ
ใช
นะครับ
่
ต้องมาลุ้นกันนะว่าสุดท้ายท้ายสุดใครจะได้สองคะแนนในภารกิจนี้นะครับติดตามได้ห้ามพลาดเลยนะครับใน
ค่ะ
Facebook Fanpage Khao Shong Coffee Thailand
อืม
ค่ะ
มั่นใจไหมพวกเรามั่นใจมากน้อยแค่ไหน
มั่นใจพร้อมขายมากเอางี้ดี
มั่นใจ
เออ
กว่าพร้อมขายมาก
เออ
เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเฮ้ย happy ได้ชุดสังฆทานสวยๆแบบนี้
อืม
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเรามีแถมของ
มีแถม
gift set
เอ้ย
คือ gift set จากบ้านเรา
อืม
มีผ้าห่ม
ผ้าห่มสามยอดกุมาร
โอ้โห
หมอน
อ่า
หมอนสามยอดกุมาร
เสื้อ
เสื้อสามยอดกุมารมีที่แปะหลังโทรศัพท์อีก
มีที่แปะหลัง
มี
ที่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 ไว้
โทรศัพท์
pop socket อ่ะ
อ๋อ
ก็คือแบบว่า
ที่เป็นวงแหวน
สิ่งของตกแต่งโทรศัพท์
วงแหวนแหวนแหวนของสามยอด
ใช่
สุดท้ายแล้ว
กุมาร
อ่า
คือหมวก
หมวกสามยอดกุมารอีกเอาสิ
โอ้ถ้าให้
อีกแป๊บนึงกูแถมลูกแล้ว
เดี๋ยว
ใครที่ซื้อสังฆทานของเรา
ครับ
ค่ะ
มีโอกาสถ้าว่างพร้อมกัน
อ่า
เราไปทำบุญด้วยกัน
ไป ไปทริปบุญเราจะไปถวายสังฆทานพร้อมพร้อมกัน
ให้กับใครให้กับให้กับพระองค์ไหน
พระมหาสมปอง
เออ และหลังจากนั้นทำอะไรต่อทำอะไรต่อ
จะไปกินไอติมอร่อยๆที่คาเฟ่
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้าซื้อตอนนี้ราคานี้นะฮะแต่ถ้าซื้อหลังจากนี้ไป สามแสนห้าหมื่น บาท
ว้ายเยอะไปเยอะไปพี่อาจารย์ป้อมไปกับเขาด้วยไหมทิพย์
ก่อนอาจารย์ป้อมจะไปเราต้องขายสังฆทานให้อาจารย์ป้อมหนึ่งชุด
เออ
เออ
หนึ่งชุดหนึ่งชุดเลย
ใช่
ท่านท่านแรกเลย
กว่าเราจะทำถาดนี้ได้มันก็ใช้เวลานิดนึงมันไม่ง่ายนะคะแต่ว่าพวกเราอะเต็มที่มากๆ
ค่ะ มันไม่ง่ายค่ะใช่
คุณผู้ชมครับต้องรอติดตามกันผมบอกเลยทั้งสามทีมไม่ธรรมดานะครับมาร่วมลุ้นการสุดท้ายภารกิจนี้นะครับเขาช่องท้าให้ใช้ Upcycling นะครับใครจะได้สองคะแนนไปติดตามได้ครับแคมเปญท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องนะครับในช่วงพักโฆษณาตามล่าเสียงเพี้ยนของรายการ I Can See Your Voice วันนี้หมดเวลาแล้วนะ
ครับ
เราทั้งหมดลาไปก่อนเจอกันใหม่กับพวกเราท้าไม่ทิ้ง
กับกาแฟเขาช่อง
กับกาแฟเขาช่อง
และสัปดาห์หน้ามาเกาะติดการขายโคมไฟจากทีมป๊อปปี้ซันครับ บรรดาแม่ยกทุกๆท่านห้ามพลาดนะครับผม